ไว้บ่ล่ะ อ่า ไปเร็วเท่ บ่เห็นแล้วมันฝนสิตกมันเลยเหตุอึมครึม นี่วันนี้ พี่น้อง ลงเขา สิขึ้นเขาค่ะมื้อนี้ โอ้มาเจอป้ายนี้พอดีเลย ไป ไปค่ะพี่น้องทุกคนเดินขึ้นบันได ไปเดินบันไดสี่ไป ขึ้นมาได้มาประมาณชั้นหนึ่ง มาเลย
แม่นบ่
นี่เขานี่เขาไปขึ้นลิฟต์เด้อ ขึ้นลิฟต์ขึ้นได้เขายางบ่ไหวได้เพื่อสิฮอดทักเทิงได้ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์แล้วหัวเขาบ่ดี
มามามีของคน
ทุกคนข้างบนไม่เดินค่ะทุกคนเดินไม่ไหวทุกคนค่ะ ขึ้นลิฟต์ค่ะไป บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจัดงานอิหยังโอสวดมนต์หรือเปล่า สวดมนต์ ทำพิธีสวดมนต์ ไปซ้ายมาพี่ ยังไปใส่คุณดำ ไปเอาน้ำเขาไปล้างน้ำเขา คุณดำไปเอาน้ำเขา มาเร็ว มาเดี๋ยวไปเอาน้ำเพิ่น
บ่เข้ามาแล้วมาไม่แล้ว
เออ
ถ้ามาน้ำไทยกันน้ำตา
อ๋อเออยังไม่ สาธุสาธุสาธุ เดินเข้ามาข้างในแล้วเนาะคุณ เสาเลย อย่างใหญ่เลยเสาที่สามสิบสอง เจ้าเพิ่นสีเหตุประรามพิธี กว้างมากเลยนะคะทุกคน กว้างกว้างคักอลีได้ค่ะพี่น้องจ้า ขึ้นลิฟต์ค่ะพี่น้องจ้า สิหายย่างขึ้นคือว่าไว้ อ่ามาเชิญค่ะเร็วๆ เอาเร็ว
เชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะขึ้นลิฟต์ค่ะทุกคน
โอ้ยมาตอนนั้นมาทันได้แล้ว
ขึ้นลิฟต์ค่ะ
ชั้นสี่
ชั้นสี่ค่ะทุกคน ขึ้นชั้นสี่สัญญาณอาจจะหมดนะคะ เมื่อยบอกคะ
เมื่อย
ยางบ่ไหว ต้องขึ้นลิฟต์
บ่มีแอร์จน
แล้วยางขึ้นบ่ได้คือตะกี้เด้อค่ะตะกี้น่ะขึ้น แต่มือพระพุทธรูป
กระว่าจะเป็นผู้สาวคือเก่า
บ่ได้
เว้าต่อไม่ไหวเลย
เสียสั่นเลย
โอเคถึงข้างบนแล้วค่ะทุกคนชั้นสี่ ว้าวว้าว ว้าวเขาทำสวยมากเลยนะ
สวยมากสวยมาก
นี่ สวยนะ
เดี๋ยวเราถ่ายก่อนถ่ายแล้วให้
เออดูทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ ปะออกไปข้างนอกไป เดิน สวยมากเลย เป็นเห็ดงามงามเลย
อุ้ยงามเหมือนลิงแม่
งามค่ะกะลีมานี่เห็ดเป็นไง
ว่าสุดยอด อดีตละมูข่อยอันอยู่ศรีสะเกษเขาเจ้าเฮ็ดอันเขาได้รางวัลนะเขาเฮ็ดงานแบบนี้
อืม อืม เขาเห็ดงามเอลีได้บางแน่พู
เราก็ไปทำสิ
นี่ เออเราก็ไปทำปะ
โอ้ยถ้าได้ตัวอย่างมันได้ค่ะ
ไปค่ะ
ถ้าไม่มีตัวอย่างเนี่ยคือทำไม่ได้ค่ะ
นี่เนาะสวยงามมากเลยค่ะ
นี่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 ดอกนี่นี่นี่ตุ๊กสวย
ทุกคนสวยมากเลยตื่นตา
เปล่า
เอออันนี้อันนี้เพิ่นเฮ็ดงามอันนี้
ฝีมือเนาะ
แมน
แมงมุม จักแฉกวะ
ไป
หกเจ็ด
อากาศดีมากเลยทุกคนอ่าปกติเราจะเดินไปฝั่งนู้นใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะพาเดินมาฝั่งนี้ค่ะ ซ้ายมือค่ะทุกคนวันนี้ วันนี้พาชมอ่าซ้ายมือขึ้นมาถึงแล้ว ด้านหลังจะเป็นภูเขาแม่กระโดดล่วง ตก ขายหนาขายตา พี่น้องเมืองเนี้ยจ้าอากาศดีมากเลยวันนี้เนาะแดดบ่มีจ้ะพี่น้องตอนนี้ประมาณบ่ายสองนะทุกคน มันนี่วิวแบบสวยมากเลยทุกคน วิวแบบอย่างงามเลย
อย่างงามอย่างสวยงาม
มันนี่ ฝั่งโขงจ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นดอนตาลเนาะจ้ะเปิดจะลงไปเมืองอุบลพุ่นละค่ะพี่น้อง พาแต่เมืองอุบลพุละไปพุละพี่น้องแม่น้ำโขงจ้า ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะทุกคน ทุกคนดูสิ สวยงามมากเลยค่ะ อาจเดินเร็วไปหรือเปล่าคะเนี่ย เดินเร็วมากเลย นี่จ้าทุกคน เห็นไหมคะทุกคน งามค่ะค่ะพี่น้องจ้า ภาพอาจจะบ่ชัดปานใดแน่แต่พี่น้องทุกคนจ้าเพราะว่าอ่าฝนจะตกค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยจ้าทุกคน นั่นคือองค์พญานาคนะคะข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูเลย นั่นค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปตรงนั้นกันนะคะไหว้องค์ปู่ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว สวยงามมากเลยค่ะทุกคนดู เบิ่ง วิวแบบไกลๆนะคะพี่น้องทุกคนจ้ะ อย่างงามเลยฝั่งผุ่นก็จะเป็นฝั่งลาว สะพานมิตรภาพ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารจ้า นี่ทุกคน โอ้ขึ้นเลยบ่เก่งดิ ขาบ่สั่นบ่นั่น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  คุณแจ๋วขึ้นก่อนเพื่อนแล้ว เกือบก็บ่ถอดเนาะมั่นใจค่ะ เออไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไม่ได้เพราะอร่อยแล้ว
ขึ้นไป
เล่าคน
เออไปแตะไป ลูกหลานมาหอดมาถึง
เราอร่อยแล้วเราขึ้นได้คำนี้เราก็บุญแล้ว
ทุกคน
เพราะเราปวดมาก โอ้
เดินชมแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยพี่น้องทุกคนจ้า อืม เดี๋ยวทุกคนข้างล่างนะคะ อากาศดีขนาดเลย ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นนครพนมนะคะเนาะขึ้นไป เป็นฝั่งลาวทางผลจ้ะ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะตรงนั้นก็คือสวรรณเขตเนาะค่ะเนาะ เมืองเนี่ยทุกคนจ้ะอากาศดีมากเลย อากาศดีค่ะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้เป็นบุญวาสนาลาเดชมากราบไหว้ ปู่เด้อมันองค์พระใหญ่ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะสมชื่ออีหลีได้ค่ะพี่น้องจ้า เลี้ยวขึ้นไปจนสุดหูสุดตาอีหลีเด้อ อยู่เทิงภูเขาพี่เด้อค่ะพี่น้องทุกคนจ้า เดี๋ยวจะขึ้นไปแตะนิ้วนะคะทุกคนขอพรค่ะ ไปแตะนิ้วขอพรนะ ทุกคน ภูเขาทั้งลูกเลยว่ะ ข้างล่างเนี่ยเป็นถนนที่เราวิ่งรถมา พี่น้อง มีแต่ภูเขาหล่อมรอบเลยค่ะพี่น้องทุกคนจ้ะ เอาค่ะทุกคน พาชมวิวจน จุใจแล้วขอขึ้นไปขอพรกับองค์ปู่กันนะคะนู่นตึกตรงนู้นข้างบนนะคะแตะนิ้วเลย แตะนิ้วขอพรองค์ปู่กันนะคะทุกคน ฝากคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ